สวัสดีนะครับท่านผู้ชม FC Home Stack ทุกท่านนะครับ มื้อนี้กะสิพามาเบิ่ง ต้นบักทันต้นนี้นะครับ มันมีความแปลกพิเศษนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะบ่เคยเห็น นะครับ นี่ครับต้นบักทันต้นนี้ก็บ่สูงปานใดดอกพี่น้อง 3-4 เมตรนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นหยังเขาเจ้าจั่งเอาผ้าแยงมากางข้างล่าง นี่ขึงเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ ผ้าลานบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดเพื่ออิหยัง เดี๋ยวเบิ่งหน่วยบักทันก่อนนะครับ นี่ยังเขียวๆอยู่ห่าลางหน่วย อ้าว นี่นะครับ บางหน่วยก็เริ่มเหลืองแล้วจักหน่อยล่ะพี่น้อง นี่ครับ หลาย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  กากสากเลย หน่วยเบิดต้นเลย นี่ขึงเสียกครับ ผ้าแยงนะครับ เฮ็ดไว้เพื่อที่สิโต่งหน่วยมันนะครับผม ที่มันสิหล่นลงมาปกเป๊กปกเป๊กลงมานี่ นี่ครับ ใส่ล่ะ เห็นบ่ เห็นพุ้น โอ้ พุ้นเด้ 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 ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง นี่นะครับ หน่วยบักทันครับ มันก็สิหล่นมาจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องเก็บนำพื้นยากครับ ห่าลางเทื่อหมาเนี่ย แมวเนี่ย ย่างมาขี้ใส่ มันบ่ นี่ครับ หน่วยบักทัน มันก็สิตกลงมานี่ นี่จั่งซี้ หาอยากได้หลายๆนะครับ ก็ไม้สาว สวะ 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 ให้มันสั่นลง โอ้ เพิ่นก็ฮู้จักเฮ็ดนะครับ ประยุกต์มาใช้แบบบ่ต้องย่างเก็บนำพื้น มันก็สิเพิ่มความสะอาดปลอดภัยขึ้นนะครับ ขี้หมูขี้หมามันก็สิบ่ถืก ขี้ดินก็บ่ถืกนะครับ นี่แหละครับ ผ้าแยง ขนาดผ้าแยงก็ ประมาณ 5 เมตรคูณ 5 เมตรนี่แหละครับผม เท่าที่กะเอา เอาละครับ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดแบบนี้ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ เฮ็ดรอบต้นเลยก็ได้ หรือว่าเฮ็ดสองฝั่งสามฝั่งก็แล้วแต่ตามใจสิเฮ็ดนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สบายดีทุกคนครับ